สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่านค่ะแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้แต่ละรอบให้ FC ทุกท่านดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันท่านก็สามารถมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ถ้าท่านอกหักจาก เด่นแต่ละรอบเนาะแต่ละหุ้นเนาะพี่น้องเนาะทุกคนเราไปดูวันที่ 27 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 27 นะคะ ทุกท่านใจให้เด่นรอบเช้า 8 และ 4 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 นะคะ ทุกคน รอบเช้ามา 53087 นะคะ ทุกคนก็เด่นมา 8 นะคะ ทุกคนค่ะเข้าคู่ 8778 คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน เมื่อวานนี้เลขซ้ำกันนะพี่น้องใจก็เลยเปลี่ยนสูตรรอบบ่ายเข้าให้จริงๆด้วยนะคะ ทุกคนยันแต่บ่เข้าพี่น้อง รอบเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 7 นะคะรอบบ่ายจะให้ 0 และ 9 มา 8 9 2 5 6 เด่นมา 9 เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 9 2 2 9 ค่ะทุกท่านนี่ค่ะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมา 2 7 หลุดนะคะ ทุกคนฮั่งเส็ง VIP เข้าติดต่อกันแบบ 2 ทั้งบนทั้งล่าง 2 วันแล้วนะทุกคนวันต่อไปวันที่ 28 FC พอๆบ้างนะคะ เพราะว่ากลัวหลุดพี่น้อง ปกติหุ้นฮั่งเส็ง VIP จะสลับเข้าสลับหลุดนะพี่น้องเข้าก็เข้าแบบหนักหน่วงนะคะ ทุกคนเข้าทั้ง 2 บางวันก็ 3 คู่ก็มีนะคะ วันหลุดก็หลุดหมดนะคะ ทุกคนห้าง VIP นะคะ พี่น้อง มาดูนะคะ วันที่ 28 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่1เลข 1 และเลข 9 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคน 13 16 11 15 10 18 นะคะทุกคน 9 ค่ะพี่น้อง 91 93 96 95 98 97 นะคะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ6นะคะบางรอบเช้าบางคู่ก็จับไม่ได้หมดนะพี่น้องเนาะตัวเลขหลายตัวนะคะทุกคน สถิติเมื่อวานนี้ก็ไม่หมดนะคะทุกคนค่ะถ้า FC ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะ3ค่ะ31 39 36 38 32 35 6นะคะทุกท่าน61 69 66 68 62 65นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ1 9 3 6 1 3 1 6 9 1 9 3 9 6 3กับ6รอบบ่าย31 39 36 6 6 1 6 9นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคนทีนี้ใจจะให้เลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ3คู่นะคะทุกคนรวมกับเลขเบิ้ลประจำวันด้วยเป็น4คู่ต่อรอบนะคะ เรามาดูค่ะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข1และเลข6เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11สำหรับ1กับ6นี้ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ9เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น1116ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ คู่ตัวเด่นแล้วก็เลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน9ค่ะ91 96ติดคู่ตัวเด่นทั้ง91ทั้ง96นะคะพี่น้องเป็นตะลุนบ่พี่น้องมือติดตัวคู่ตัวเด่นหลายก็ บางมือก็บ่เข้าก็มีพี่น้องแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงแอดมินและดวง FC นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ6เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น31 36ติดคู่ตัวเด่นทั้ง31ทั้ง36นะคะทุกท่าน6ค่ะ61 66ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่านสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะแล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบได้เลยถ้า FC ชอบก็ตามได้ถ้าท่านไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุทุกคนด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ